โอเคค่ะทุกคน คลิปทำเงินเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะทุกคน ตอนนี้นะในการทำคลิปวิดีโอคลิปสั้นทำเงินนะคะ ไม่ใช่ออกมาเพื่อมาชงชงคอลลาเจนนะ คุณจะขายคอลลาเจน คุณมาชงคอลลาเจน คุณจะขายอะไรสักอย่างคุณออกมาสาธิต มันเป็นการหมดยุคของการสาธิตแล้วค่ะ คุณต้องทำให้ ขยี้ปัญหาเปิดปัญหาก่อนเลยนะ ปัญหา แล้วตามด้วยในระยะเวลาอันสั้นผลลัพธ์ที่ลูกค้าที่คุณอยากให้เขารู้สึกอ่ะ คืออย่างเช่นหน้าสิวเนี่ย เขาไม่อยากอยู่ในหน้าสิวนานหรอกค่ะ เขาก็อยากจะแบบปุ๊บสวยเลยนะ หรือว่าผมที่แบบ เอ่อ ผมที่ ขาดน้ำหนักเงี้ย ผมลีบแบนอย่างเงี้ย ทำยังไงให้คุณเห็นภาพว่าผมเนี่ยสลวยแล้วก็เป็นวอลลุ่มแบบสลวยเลยในในทันทีอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะมาแค่ยืนโพสถ่ายรูปภาพกับผลิตภัณฑ์ที่คุณชื่นชอบว่าคุณจะทำเงิน หรือเป็น pattern เดิมๆแบบว่า pattern บริษัทว่าอันนี้นะ จะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ มันขายไม่ได้แล้วค่ะทุกคนมันหมดยุคแล้ว มันจำเป็นอย่างยิ่งนะที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้วิธีการทำเงินการสร้างคลิปสั้น มันมีประโยชน์จริงๆค่ะ ในการสร้างคลิปสั้นนี้นะคะนะคะ การออกกล้องตอนนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ได้นะคะ การออกกล้องตอนนี้ไม่ใช่ว่าใครจะพูดอะไรก็ได้ ข้อที่หนึ่งคุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะคะ ว่าการออกกล้องครั้งนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นประโยชน์ยังไงนะคะ คุณจะออกมาเป็นใครค่ะ คุณเอาให้ชัดนะว่าคุณจะเป็นใครหนึ่งคุณจะออกมาเป็นคนรีวิวสินค้าอินฟลูเอนเซอร์ เมื่อคุณคุณอาจจะมีไอดอลใช่ไหมคะไอดอลแบบว่าเออคนเนี้ยเขามีผู้ติดตามเยอะๆๆคุณอยากมีผู้ติดตามเยอะๆมั่งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้แล้ว guideline แนวทางว่าคุณจะออกมารีวิวสินค้า แต่ตอนนี้นะครูบอกให้เลยนะความลับ คนที่รับรีวิวสินค้าไม่ใช่คนที่มี รายได้ดีมากๆอีกต่อไปแล้วค่ะ เมื่อเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคนที่มีรายได้ดีมากๆ คือคนที่ทำ YouTube และตอนนี้คนที่ทำ YouTube ก็ไม่ใช่คนที่จะมีรายได้มากๆอีกแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ให้คุณทายว่าปีนี้ สองห้าหกเจ็ด อาชีพที่ทำเงินได้มากๆนั้น คืออาชีพอะไรคะ ไม่ใช่ขายใบงานนะคะ อาชีพที่ทำเงินได้มากๆ คือ ไม่ต้องขนส่ง เป็นอะไรที่จิ๋วๆ สามารถส่งได้เลย นั่นคือ คุณมีความรู้อะไรอยู่กับตัว แล้วคุณออกมาตีแผ่ให้เป็นคอร์สออนไลน์ หรือเป็นระบบดิจิตอลนั่นเอง เวลามีคนที่สนใจคุณ คุณสามารถส่งเขาส่งให้เขาได้เลยทางไฟล์ ไม่เสียค่าสดไม่ไม่เสียค่าขนส่ง ไม่เสียค่าอะไรเลย คุณอาจจะมองว่าโอ้ไม่เสียค่าอะไรเลยมันไม่น่าจะดี แต่ว่ามันเป็นการทำต้นทุนที่ถูกมากๆ และทำให้คนที่มีความรู้สามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งเป้าหมายว่าคุณจะเป็นใครในโลกออนไลน์นั่นเอง คุณจะมาเป็น ครูสอนการการตลาด คุณจะมาทางสายบันเทิง คุณจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคุณจะเป็น เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้า คุณเอาให้ชัดว่าคุณจะเป็นใครค่ะ สามารถต่อยอดทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยนะคะ ข้อที่สองต่อมาค่ะ ก่อนที่คุณจะมีเป้าหมาย คุณต้องมีแรงบันดาลใจค่ะ ข้อเมื่อสักครู่นี้นะ คือคุณต้องมีเป้าหมาย แต่ทุกคนคะก่อนที่จะมีเป้าหมาย คุณต้องมีแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจเนี่ยมาทำให้เราอะสามารถที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างได้ อยากจะลุกขึ้นมาเป็นคนนั้น อยากจะลุกขึ้นมาเป็นคนนี้ อยากจะมีอาชีพแบบนี้ ไม่สนใจว่าอาชีพในอดีตจะเป็นอาชีพอะไร จะเป็นแม่ค้าตลาดนัดนะคะ จะเป็น แม่ค้าออนไลน์ที่ยังไม่สำเร็จ หรือจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามที่คุณเคยเป็น แล้วคุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากเป็นแล้วอะอยากเป็นอีกอาชีพหนึ่งอยากแบบทันสมัย อยากเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทำเงินได้นะคะ ให้คุณเรียนรู้เลยค่ะนะคะ เริ่มต้นแบบนี้นะ มีแรงบันดาลใจแล้วเนี่ย นอกจากมีแรงบันดาลใจแล้วคุณต้องคิดนะว่า
ถ้าเพื่อนๆชอบสาระประโยชน์ที่ช่วยในเรื่องของการทำธุรกิจให้เป็นเรื่องง่ายแบบนี้ เพื่อนๆ Subscribe ที่ช่อง YouTube Angie ที วี Branding และ Facebook ครู Angie สอนสร้างแบรนด์นะคะ เราจะส่งคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ส่งตรงเข้ามือถือเพื่อนๆทุกวันค่ะ